โอ้สุ่มสี่สุ่มห้า เดี๋ยวมันเสกให้รักซะนี่ เข้าใจหรือเปล่า สวยก็มีเยอะแยะไปหมด เสกให้ติดเสกให้หลงงอมแงมเลยที่เหนือ อย่าเรียกอาจมาโหผม แล้วคุณจะอันตราย อย่าให้หลุดไปได้ เดี๋ยวใช้วิชาสะเดาะกุญแจก่อน เดี๋ยว ไอ้นี่เป่าสลบแต่พอเป่าปั๊บเหมือนแบบ มันวิชาอาคมแรงหรือว่าอะไรฮะ ที่ปากแรงไหมเจ้าตรงหลับนี้โอมเพียง เฮ้ยพวกเรา วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะมีอิสระภาพแล้วเว้ย เฮ้ย แหกคุกมาเลย แต่มันจะมีนักโทษอีกหนึ่งคนเฮ้ยนักโทษอุกชะกันน่ะออกมาดิ อยู่กันมานานเลยหลายสิบปีแล้ว
ครับพี่
ไม่รู้จักชื่อเองชื่ออะไรวะ
ผม ก็ยังไม่รู้ว่าผมชื่ออะไรเนี่ย
เรียกไอ้นวลแล้วกัน
แล้วแต่
เฮ้ย ถามจริงว่า
ครับพี่
เอ็งติดกี่ปีวะ
ผมติดมา50 กว่าปีแล้วพี่50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ตอนนี้มึงเท่าไหร่เนี่ย
30 กว่า
นี่มึงติดตั้งแต่พ่อแม่ไม่เจอเลยเนี่ย โดนคดีอะไรวะ
ถุยน้ำลายบนรถเมล์พี่
ไม่ได้ติดคุก50 ปีได้เลยวะ
โอ้พี่ ผมถุยน้ำลายบนรถเมล์เนี่ยกระเป๋ารถเมล์เหยียบ แล้วลื่น แล้วไปชนคนขับ พลาดชนเสา ตึกตึกถล่มคนตกตายเกินเป็นพัน แย่เลยอะ
คดีน้ำลายทำลายโลก ให้มึงถุยน้ำลายไปที่คนตายเป็นพันเหรอ
เป็นพันเลย
ตึกถล่ม
ตึกถล่มเลย
คือไอ้เด็กกระเป๋าเนี่ยไปเหยียบน้ำลายเรา
ลื่นไงลื่น
มันลื่นปั๊บไปโดนโชเฟอร์ โชเฟอร์ก็เลยเหยียบ
เยี่ยมมากโอ้โห
ชนตึก
เอาไปชนตึกเสาตึกเสาเอกเลย
เสาตึก
เสา
เสาตึกถล่ม
ครับ
คนตายเป็นพัน
โอ้ตายเลยเต็มพันเลย
โอ้นี่ไม่สวยนี่
ขอบคุณมากเลย พี่ต้องช่วยผมนะ
อะไรอ่ะ
ผมเนี่ยโอ้โหกลัวทุกวันเลยพี่
กลัวเลยวะ
ผีชุมผีชุม
ผีไม่ใช่ยุงจะชุมยังไง
ผีเยอะผีเยอะ
ไอ้บ้านนี่ฉันติดมาทั้งหมด60 ปียังไม่เจอผีสักตัวเลย
พี่ติด60 ปีแล้ว
ติด 60 ปี
พี่อายุเท่าไหร่พี่นี่
80 ปี84
แฟน
เกือบนึกอายุไม่ทันติดนานแล้วลืมวันลืมเดือนลืมปีเว้ย
พี่ต้องช่วยผมนะผีเยอะจริงๆเยอะมาก
ผี เหรอ มึงเคยเจอไหม
โอ้โหผมเจอทุกวันวันก่อนนอนอยู่พี่นอนโอ้โหนอนกำลังหลับสบายสบายเลยเห็นเงาเหมือนกำลังแบบสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น
เฮ้ยเหรอ
โอ้ เงาอุ้ยโหแม่ว่า
เราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โห สุดยอดแล้วผมก็กลัวไงกลัวโอ้ยตายแล้วโดนแน่โดนแน่เลยผมก็เลยกั้นใจลุกขึ้นมาดู
ทำไง เฮ้ยใจเด็ดดีว่าเป็นไงเจอผีไหม
ตายแล้ว ผู้คุมมัดเชือกรองเท้าอยู่
อ๋อผู้คุม มัดอย่างนี้แล้วก็มัดอย่างนี้เงาตะคุ่มตะคุ่ม เพราะมันเป็นแค่ผู้คุมมันไม่ใช่ผี
วันก่อนดีกว่า
เอาวันที่เจอผีจริงเลย
เร็วโอ้นี่เจอเต็มๆเลยวันก่อนได้ยินเสียงเหมือนคน อย่างนี้เลย
รับอยู่แล้ว
หลับอยู่เนี่ย
ข้างหู
ข้างหูเลย
เฮ้ยแล้วยังไงอ่ะ
ตกใจวิ่งออกมาแบบนี่มันอะไรวะเนี่ย
โอ้ยพูดขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห กลัว
กลัวดิแล้วทำไงอ่ะ
เสร็จแล้วผมก็เลยนึกว่าเฮ้มันเสียงอะไรวะ
เราก็อยากรู้นะ
เราก็อยากรู้พระเพิ่ก็มีเหมือนเดิมเลยเรากั้นใจตื่นขึ้นมา
เป็นไง
พอเจอผู้คุมบอกเขามาซ่อมท่อตัน
สรุปแล้วก็หลอนตัวเอง
ไม่หลอนพี่ไม่หลอน
มันมีจริงเหรอ
มีเมื่อวานก็เจอ
เอาอีกแล้ววันไหนมึงเจอแน่เนี่ย เรื่องเจอ2 วันมีแต่พวกคุมมีแต่ลอกท่อเลยฮะ
วันเจอวันก่อนนี้โอ้โห
เอาจริงๆเลย
อันนี้จริงๆเลยเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
นั่งนี่
ยาวละ
เป็นเสียงเฮ้ยที่ผ่านมาเป็นผู้ชาย นี่นอนหลับอยู่เป็นเสียงผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกรีดร้องอยู่ข้างหู
คล้ายๆเสียงเปรตเหรอ
เหรอ อย่างนี้
ผมต้องกรีดยาวนะ
กรีดยาวมาก ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ยุงเปล่า
เพราะ
นึกแล้วมาข้างหูอี เนี่ย เอางี้เพื่อความสบายใจเผื่อรุ่นน้องมันเข้ามาคือมันเจอผีขึ้นมา
เอาดิพี่
เดี๋ยวจัดการดีๆหาของก่อน
เป็นไงอันนี้อะไรพี่อะไร
เฮ้ย ทำน้ำมันมาดีเลย เฮ้ยไอ้หนวดกูถือวิชาอาคม เดี๋ยวจะหาว่า พี่ไม่จริง
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย โอ้
เป็นคนอื่นน่ะร้อนไหม
ร้อน
กูก็ร้อน
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเนี่ย
เพื่อว่าวิชานี้เราไม่ทำร้ายตัวเอง ต่อไปนี้ ฉันจะเรียกวิญญาณมาสิงสถิตในร่างของเอง อมเนี่ยแล้วกูพ่น แล้วก็อมก่อนกู ตักน้ำใสๆเนี่ยพ่นมาสักเหนียวเลยเนี่ย โอ้วิญญาณร้ายทั้งหลายถ้ามีอยู่จริงแล้วก็ ให้มาเข้าสิงกันร่างนี้มาคุยกันให้ก่อนโอ้ เรื่อง
เอ็งเป็นใคร
ฉันเป็นอาจารย์เข้าใจเปล่า
ไม่ได้หรอก
เข้าใจไหม
เฮ้ยพี่ คือมีคนป่วยครับผม
เป็นพยาบาลก็ต้องรักษาอยู่แล้วค่ะ
รู้แล้วหมายถึงเนี่ยตอนเนี้ยมีคนป่วย
ค่ะ อ๋อ ดิฉัน สาลี่พยาบาลอาชีพจบมาแล้ว4 ปีรักษาคนมาแล้ว16 คนรอด3บอกได้เลยว่าเต็มใจเต็มที่ที่สุดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิรอดหรือจะยังติดตามชมตอนต่อไปพักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยว จะพักทำไมอ่ะ
อ๋อ พี่คะ เชิญค่ะเชิญเนี่ยค่ะ เชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ
เมื่อกี้แกทำฉันเหรอ
อย่าเพิ่งคุยนะคะ
ผมไม่รู้ตัวเลยพี่
อย่าเพิ่งคุยค่ะ
ครับ
สาลี่ค่ะพยาบาลมืออาชีพ
โอ้ ย โหแนะนำตัวแหละพอดีคนไข้ตายพอดี
คนเราอาจจะรักษาเลยไม่ได้ค่ะต้องตรวจกันก่อนมือแขนยกค่ะยกค่ะคุณยกด้วยค่ะคุณยกด้วยยกค่ะยก หมุนค่ะ ขณะที่หมุนก็เตะขาไปด้วยคุณทำด้วยค่ะคุณหมุน ไป
อันนี้คือมารักษาหรือว่าจะสอนวิชาชีพเนี่ย
ถ้าคุณทำได้คือคุณสุขภาพดี ตอนนี้คุณเป็นไงบ้างคะ
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะมาแกล้งนะไปมา ทุกอย่างโอเคเลยอะ
จะนั่งกันค่ะแป๊บนึงนะคะ
ครับ
นี่ใครคะ
เอาเพื่อนครับผม
อ๋อหน้าเหมือน
เฮ้ยใช่
หน้าเหมือน
คุณคิดปั๊บผมนึกถึงได้เลยอะ
หน้าเหมือนที่ประกวดร้องเพลงหน้าเหมือน เก่งเก่งดู voice เก่ง เก่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เก่งเหรอ
ไม่ใช่เก่ง ไอ้
สองพยางค์สองพยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์บอยพิษณุ
มันกี่พยางค์อะ
สี่แล้วค่ะ
บอยพิษณุ
สี่ค่ะ
ก็เยี่ยม บอยนุ
เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึงนะคะ
สง
ส
อะไรสงอะไร
ง
สงสิงห์
นี่ ไม่มีความหมายเลย
อ๋ออันนั้นมันสงสิงห์
คนว่าอะไรสงสิง
สงโขทัย
ไม่มีนี่สุโขทัย สุโขทัยสุโขทัย
คนอะไรชื่อสงโขทัย
สุโขทัยติดคุกนานเลย
เฮ้ย นึกออกแล้ว
อะไร
ลอยกระทง เรียกชื่อเขาเกี่ยวเทศกาลเนี่ย
เขาก็บอกแล้วว่า
คนเล่นน้ำอ่ะคนเล่นน้ำ
เขาบอกแล้วว่าคนเล่นน้ำ
คนเล่นน้ำ
พัทยาพัทยา พัทยา
สงสัยคนตกน้ำ
เฉลยจ้ะค่ะ
เบนอยากจะบอกสงกรานต์เขาบอกคุณไม่ถูก สงกรานต์
ครับผม
นั่นไง
โอ้ย
พูดตั้งนานแล้ว
ทิพ โอ้อะไรอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้สงกรานต์รุ่นสงสัยจะบวช เฮ้ย สงกรานต์
ครับพี่
ฉันชอบผู้หญิงคนนี้ว่ะ
ต้องพัน
เฮ้ยฉัน เล่นกีตาร์เป็นไงวะ
พอได้
จะร้องเพลงจีบไว้หน่อย
เอาได้
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
โอ้ คือผมอยากจะพูดให้คุณยินว่าผมตั้งแต่ผมอยู่ในคุกมาไม่เคยคิดว่าชาตินี้ผมจะมีโอกาสได้เจอนางฟ้า
นางฟ้าก็อยู่บนฟ้าสิคะนี่สาลี่เองค่ะ
ก็คุณเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ไง
จริงเหรอพี่
สงสัยจะตกมาสูงอะลงดินสเตียมอก
คุณเอากีตาร์มาทำไมคะ
ผมอยากจะระบายความในใจด้วยบทเพลงครับผม
โอ้ยตายแล้วไม่เคยมีเลยโลกนี้ มีความหมายว่าไงคะ
คือ ดีใจที่เกิดมาชาติหนึ่งได้เจอกับคนที่ว่าใช่นะครับ
อ๋อค่ะขออนุญาตฟังค่ะ
ที่ฉันได้เจอ
ขึ้นเลยเหรอคะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเพลงไม่มี intro
มองไปข้างหน้า นึกว่ามาคนเดียว รู้แล้วใจละเอียด อยากจะเปรียบกับเธอ สวยไม่มีที่ติ สวยไม่มีติอย่างเธอ ปากบอกพำเธอ อยากจะชาติไป เอ่ยถามไปเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อสาลี
อยากฟังอีกที
ฉันชื่อ สาลี
ถามไปมีแฟนหรือยัง
เพราะดังๆฉันยังไม่มี
แล้วผู้ชายคนนี้ จะโชคดีมีเธอเป็นแฟน
นอกจากนั้นเป็นผัว
ลักษณะไม่ต้องร้องจบเพลงแล้วนะ
ทำไมครับพี่
นี่ง่าย การ
ครับผม
ถือว่าฉันโชคดีนะเพื่อนเฮ้ยกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
ครับผม
เราเจอกันเพื่อน
ผมจะไปถุยน้ำลายแล้วครับพี่
โอเคเจอกัน
เจอกันนะคะ
โอเค
เจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ